โอ้โห เฮ้ยพวกพี่มากันได้ไงครับเนี่ย
รีบไปป่ะ
โอ้โหนับนับยังไม่ทันขาดคำ
เออคือให้เขาคุยอะไรกันก่อนก็ได้ รีบไอ้นี่คนรีบทักนะ
ตกใจไง
ตกใจ
คุยก่อน
ตกใจเพิ่มเจอเจอเจอพวกพี่ไหม
แดงเลยพี่เด่งของหนู
ครับน้องน้องน่าเฉียหมดเลย
เหน่งเหน่งมันอ่ะ
พี่เน่ง
โอ้เหน่งเหรอเออพี่ก็นัดกันมานั่งคุยเรื่องการเรื่องงานกัน เหน่งมีอะไรเปล่า พวกพี่จะนั่งคุยคุยธุระกันถ้าเหน่งไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไร งั้นงั้นเป็นไรไม่ไม่เป็นไรละเฮ้ยเรื่องยังไงวะ
มึงก็ฟังมันก่อนก็ได้
คือเสียงอะไรอ่ะ นี่น้ำหม่ำ
เดี๋ยวนะน้ำน้ำหม่ำแต่อายุเขาห่างกันไม่กี่ปีนะ
พี่นุ้ยไม่อยู่เขาสัมปทานให้ผมตบพี่ไว้
เอาซะพี่กูคอโยกเลยมึง
โอ้โหไล่นี่มือหนักไปด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งคุยกันไปเรื่อยๆแหละ
สบายสบายพี่
แล้วพี่มีเวลาไม่ไม่เกินบ่ายสามนะวันนี้
อ่าแล้วพี่จะไปไหนต่อเนี่ย
ไปงานต่อดิ
ที่ไหน
งานใครพี่
งานไปดูแลบริษัทใหม่ยุ้งข้าวแหละ
ยุ้งข้าวโอ้เป็นเดี๋ยวนี้เป็นผู้บริหารยุ้งข้าวแล้ว
ปล่อยยังปล่อยศิลปินเบอร์แรกยัง
กำลังปล่อยแล้วปล่อยไปปล่อยไปห้าคนแล้ว
นักร้องมีชื่ออะไรบ้างน้ำหม่ำ
ก้องธรณียุ้งข้าวเรคคอร์ดจำกัดมหาชน
นี่นี่นี่นักร้องนักร้องกับนักมวย
นักร้องเนี่ยตั้งชื่อใหม่
ก้องธรณี
มีลูซี่บูมลูซี่บีม
ลูซี่บีม
ลูซี่บีมชื่อฝรั่งฝรั่งไม่มีอะไรใช่ไหมเข้าไปข้างในก็ได้นะ
เขาจะทักอยู่
ผมเตรียมกล้องแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอถ่ายรูปเหรอได้เลยได้เลยได้มามามาในที่จัดการให้แหม่แล้วจะถ่ายให้ก็ไม่บอกไม่เท่าเถอะเฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วขอบใจมากขอบใจมากขอบใจมาก
ครับผมขอบคุณครับ
มันไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูดูสิมันดูสิมันจะไปยังไง
แล้วเขามาเนื้อหลายรอบแล้วเนี่ยให้เขาพูดก่อนสิ
มีอะไรมีอะไร
ทำกันอยู่อย่างนี้อีกแล้ว
มีอะไรต้นหน้าตาเราเหมือนคนชอบพวกพี่นะทั้งหมดเนี่ยใช่ป่ะ แจ๊ดแจ๊ดไง
เอฟ ซี เลยรู้จักทุกคนเลยนี่
ใคร
หลวงพี่แจ๊ส สี่จี
เนี่ยใช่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  สี่หรือห้าสี่หรือห้ามันสองภาคเหรอ
มีสองภาค
สองภาคสี่หรือห้าด้วย
ครับผม
อ่า
นี่นี่นี่
ใคร
อีเลียมซิ่ง
เฮ้ยนี่
บอลพี่บอล
ติดตามจริง
นี่นี่นี่นาย นายนี่คุณชายใหญ่
เฮ้ย ขายไปแล้วทำรายจ่ายถล่มทลายเลย
รายได้ได้นี่
พี่เลยพี่มัม ผมจำได้เลยพี่ทำหนังหลายเรื่อง
ใช่
เดี๋ยวนี้พี่ไม่ได้ใส่ผ้าเต็มคอแล้ว
อันนี้ดุยดุย ไอเวนคนละคนแล้วครับอันนั้นดุยดุยครับนี่มัมนี่มัมบอดี้บอดี้อะไรบอดี้บอดี้อะไรบอดี้อะไรบอดี้อะไร
กาแฟเบอร์ดี้
บอดี้อะไรเข้มถึงใจ มั่นใจสู้มาด้วยกัน
มาอยู่ด้วยกันได้ไหมอ่ะ มาอยู่ด้วยกันชอบ
เอาเบอร์ดี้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 เลย
คนเดียวเลย
บอดี้การ์ดหน้าฮัก
เฮ้ย
หน้าเหลี่ยม
หน้าเหลี่ยม หน้าหักก็มีหน้าหัก
หน้าหักไม่ใช่หน้าหัก
อ๋อ แหนมยโสธร
แหนมยโสธร
ล่าสุดเลยนี่กำลังเข้าโรงเลย
เฮ้ย
ส้มส้มประยุทธ์
เฮ้ยไปด้วยกันไปด้วยกัน เฮ้ยส้มปลาน้อยส้มปลาน้อยน้อยสิ
เออประยุทธ์ชอบ
ส้มปลาน้อยประยุทธ์ชอบกินเฮ้ยมันจำได้หมดทุกเรื่องเลย
ได้เลยแล้วพวกพี่
พี่อ่ะพี่
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่อีกคนหนึ่ง
เออ
พี่พี่มีอะไรให้ผมทักไหมหนังอ่ะ ขอสักเรื่อง
หม่ำเรื่องเรื่องหน้าเรื่องหน้า
เนี่ยที่มึงซ้อมกันแล้วเห็นไหมเขาเลยเขาเงียบๆกันไงเนี่ย ถ้ามึงไม่ซ้อมกันแล้วเรื่องจริงๆเลยมันก็จะฮากว่านี้อีก
ที่บ้านอาจจะไม่เงียบก็ได้
ไอ้มุมนี้ก็ไม่ได้ซ้อมเมื่อกี้ นี่ดีกว่าตอนนี้เขามีคำคมให้กับกาแฟเบอร์ดี้แล้ว
เฮ้ย
เป็นคำคมเกี่ยวกับกาแฟเลย
เอาลองที่ลองที่เบอร์ดี้ดิ
ที่ที่หนูท่อยพี่ฟังอ่ะ
อืม
ที่ตอนนี้เจ้าของก็อยากได้ ทำไมอื้ออย่างนั้น
ค่อยๆนึกค่อยๆนึกมึงฟังเสียงมาด้วยอืม
คืออื้อเนี่ยเอาจริงเหรอ
เออ
มันจะใหญ่นะไอ้หนูจัดไป
เออ
กาแฟนะเบอร์ดี้
อ่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเอาเลยใช่ไหม
แต่พี่อะนอน เอาเลยดิ กาแฟนะเบอร์ดี้
อันที่ท่องให้พี่ฟัง
เออเอาเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเอา กูก็เดี๋ยวมันจะลืมมาเลยเออกาแฟนะเบอร์ดี้ แต่ตอนนี้นอนน้อยก็เลยอ้าวเบอร์ซี่ หนังเนี่ยนะผมบอกเลยต้องยกให้เขา เรื่องหนังเนี่ย แม่งอ่ะอายว่ะ
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนพี่
อะไรเดี๋ยวนี้ก็เอาไว้เลยเดี๋ยวก็ตัดออกไม่ได้ยากอะไรหรอกวงการทีวีมันเป็นวงการมายา
วันนี้มาเจอน้าหม่ำก็เลยอยากจะมาชวนกันรวมตัวกันเพื่อคุย เพราะว่าน้าหม่ำเนี่ยเคยหนีเมียเที่ยวไหม
เฮ้ย เคยเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เลิกแล้วไม่มีใครรักเราเหมือนเมียเราหรอก
เออ
ไม่แล้วตอนเรื่องที่ที่ไปขอนแก่นพี่ป๊อปห้าดาวเนี่ยอันนี้ผมได้ยินมาแต่ว่ามันไม่รู้มันเรื่องจริงเปล่าอันนี้ห้าดาวอันนี้ผมอยากรู้
เอาแล้ว
โอ้โหตาปิ๊ก
มึงไม่สงสารเขาเขาทำตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ไม่ใช่ผมผมก็รู้พี่ป๊อปเขาเล่าผมก็รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาอาม
ก็เล่ากันอำกันไป
ผู้บริหารยุ้งข้าวตากระพริบเนี่ย
เออมันก็เล่ากันไปต่างๆนะนะใส่ความไม่เล่นแต่ละวันกันเลยเชียว
พูดน่าสงสาร
เล่นเสียงทำไม
เออ เออมันใส่ร้ายใส่ความกัน
ผมจะพูดอำเอาแล้ว
ข้าละน้อยใจนัก ไม่มีหรอกมันมีเลิกแล้วแจ๊ดพี่เลิกแล้วจริง
สมัยก่อน เวลานั้นน้ำหม่ำมีวิธีการโกหกยังไง
ตอนที่เจอเมียใหม่ๆเอาเริ่มต้นไหม
อ่ะ
อ่า
เจอเขาที่สวนลุม
น้ำหม่ำไปทำอะไร
พี่ไปวิ่ง
แล้วน้ำมดอ่ะ
ไปหาแขกครับ หาแขก
แข่งแข่งอะไร
แขกมาจากอินเดียครับ
อ๋อ
เมียก็เมียก็เป็นไกด์ทำทัวร์
อ๋อ
ไกด์พาฝรั่งเที่ยว
พาฝรั่งเที่ยว มีอะไรอีกไหม มีไหม
วิธีแบบว่าโกหกเมียแบบไปไปเที่ยว
ไม่ไม่เมื่อเมื่อก่อนเราถ่ายหนังบ่อยไงมันโกหกได้พอมาถึงวันนี้มันมันโกหกไม่ได้เรามาจากเวิร์กพอยต์
ครับ
เขามันก็รู้เวลาเราก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่มีใครรักเราเหมือนเมียเราหรอกเราก็เลิกเลยดีกว่าเพราะเวลาเราออกจากบ้านเก้าโมง
ครับ
เลิกก็ไม่เกินหกโมงเต็มที่แล้วสมัยนี้นะสมัยก่อนอาจจะเลิกตีหนึ่งตีสองเพราะว่าพี่ปัญญาเข้ามาสาย คือ อันนี้ทุกทีมงานมันชอบใจกันนะ แต่มันไม่รู้หรอกเดี๋ยวกูก็เรียกขึ้นลงทางชั้นสามชั้นห้า มามามาไม่ไม่คุยเล่นไม่ไม่คุยเล่นมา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 ไม่ไม่ไม่คุยเล่นไม่คุยเล่นไม่คุยเล่น ทีนี้มันก็จะรู้เวลารู้เวลาก็เลยเลิกไปเลยดีกว่า นี่พูดเรื่องจริงนะพูดเรื่องจริง
ถ้าแบบนี้ก็เรียกว่าเลิกเพราะจำใจไม่ได้เลิกแบบตั้งใจทั้งนั้น
ถ้า เลิกตั้งใจด้วยแล้วสงสารลูกเราด้วย
อ๋อสองอย่างเลย
เออมาเผื่อลูกเราถามว่าพ่อทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ มีเมียอยู่แล้วไปทำนี้ไม่ได้มัน
แล้วมันลงแดงไหมพี่
มันลงแดงไม่ได้ไม่ไม่ใช่ผงไม่ใช่ไอมันไม่ใช่นั่นมันก็แค่เงียนไอ้เหี้ย
แค่อยากเฉย
เออไอ้นี่มันพูดไม่ค่อยเข้าหัว
พี่ก็ถามว่า
เออถามว่า
ไม่รู้ไง
เออ
หนูก็ไม่รู้ไง
นี่ไง
ก็คือเมื่อก่อนคือโกหกคือถ่ายหนัง
อยากรู้
อ่า
อ่า
แต่พอมันพลาดมาแล้วนะ
ครับ
มีสิ่งหนึ่งนะที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าน่าสงสารเมียมากเขาผอม แล้วให้นมน้องมิกเนี่ยเขา นมมันจะมีคุณภาพยังไงเพราะเขาไม่กินข้าวไม่กินน้ำเขาไม่รับเขาผอมเราก็เลยรู้สึกว่าเลิกไม่เอาดีกว่าอยากให้อยากไปเที่ยวใช่ไหมอยากไปเที่ยวหมอนวดกูก็ซื้อชุดหมอนวดให้เมียกูติดเบอร์นั่งอยู่บนเตียงห้องอยู่ในห้อง แล้วก็จ่ายตังค์เข้าไปพันแปด ก็ง่ายดีอยากมีเมียเป็นนางพยาบาลแล้วก็ให้ซื้อชุดนางพยาบาลก็เคยทำคีทีหนึ่งนะ ใครใส่ชุดพยาบาลไปรอที่ศิริราชนัดกันบ่ายสามจะไปรับกูไปผิดเวลาสิบห้านาทีเองตุ๊กตุ๊กเอาไปแดกเลยเฮ้ย ตั้งแต่มันนางพยาบาลไม่เอาดีกว่าทำไมเลิกเลิกเลิกเชื่อพี่ไม่มีอะไรดีไม่มีใครรักเราเหมือนเมียเรา
ครับ
ย้ำคำเดิมเลย
ด้วยฮะ อย่างผมว่าเคย
อะไร
อุ้ยเยอะมึงเยอะมากเยอะเยอะ
เฮ้ยพี่บอลเคยมีเหรอ
ทุกที่ ทุกจังโอ้ยทุกที่ทุกจังหวัดไอ้ตัวนี้
นี่ล่ะนี่หลาน
ทุกที่ทุกจังหวัด
เคยแต่ก็เลิกแล้วแต่ถ้าจับเราก็เอาแบบว่าหาอะไรมาหลอกไง ว่าอยู่ในวัดสมมติถ้ารอบรอบนี้พี่ทำแบบผม
อ่า
ผมทำได้ได้ผล
เออเหรอ
เออ
ทำไงทำไงทำไง
เอาสมมติเฟซไทม์มา
เออไปทำไง
อยู่ในวัดเอาแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ต้องติดตัวไว้เอามานี่มานี่มานี่
ต้องพกด้วยเหรอ
อยู่ในวัดแล้วเราไม่ได้อยู่วัดจะไป
เออ
เออ
บอกเขายังไงอะ
โอ้โถ
ใช่ โอ้โหไอ้ตลกอุปกรณ์
นี่ ไอ้ต้อยเอ้ยให้กูแบกไปอีก
นี่
นี่ อยู่ในวัดมันได้ผล
มุกออฟฟิศ
เฮ้ย
มุกออฟฟิศใช่ใช่ไม่เล่นก็ไม่ได้ไม่เล่นมันก็
มองพี่เหรอ
จัดไปก่อนจัดไปก่อน
งอน มันคิดของมันว่ามันดีแล้วไง
เนี่ยสมมติอะอยู่อยู่ในวัด
อืม
แล้วเราก็ถ่ายไว้ไงนี่อยู่ในวัดรอหลวงพ่ออยู่นี่น้าหม่ำ
เออ เออก็เหมือนเลยเหมือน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 
นี่น้าหม่ำก็มาเนี่ย
เออเหมือนเหมือนเนี่ย
เห็นไหม
เออเหมือนว่ะ
เออ
เออดีเออไปดูถูกมุกมันเมื่อกี้ขอโทษทีว่าเฮ้ย เออเนี่ย ก็ได้ได้ได้มันเหมือนนั่นแหละ
ใช่นี่อยู่ ศาลาการประเรียน
เออเหมือนเหมือน
อยู่ศาลาการประเรียนอยู่
เอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนเออใช่ใช่ใช่ขอโทษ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 
นี่ผมก็เคยทีนะ
เออ เออ
ยังไง
มีอะไรอีกอะ
หลอกเมียไปบางแสน
เอาแล้วเราไปไหน
ไปไปถ่ายละครผมไม่รู้ทำไงแต่จริงอยู่กรุงเทพ
เหรอ
หนีเมียเที่ยวไง
เอาแล้วต้องใครขอดูรูปทำไง
พอดีไปเจอไอ้ก่อสร้างพอดีมันมีกองทรายอะ
เออ
นอนตึ้มเลยถ่ายเซลฟี่ปึ๊บรีบเออรีบส่งไปเลยบอกดิอยู่บางแสน
กองทราย ชายหาดเลย
อ่าเสร็จ
มันเป็นทรายนี่อ่า
อ่าเสร็จปุ๊บจับได้
ทำไมจับได้เรื่องอะไร
เสือกไปถ่ายติดจอกับบุ้งกี่ด้วย
ดีดีดี
ดีกว่าที่คาดคิดเอาไว้
คุณล่ะ
พี่
ถ้าจะโกหก
ถ้าเกิดจะหนีเมียนี่
เพราะตัวนี้ยังเที่ยวอยู่ไง
ยัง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 
มันจะเหมือนตรงไหนเนี่ยอ๋อมันต้องถ่ายย้อนให้มันดูเหมือนอยู่ที่บ้านว่าใช่ป่ะ
ใช่
อืม
อ๋อนี่วางแผน
อันนี้ฮอฮออะไรเนี่ย
อะไรฮะ
นี่ฮอ
ฮอนกฮูกตาโตบุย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  บุยบุย
ฮอนกฮูกตาโต เออเล่นไปเล่นไป
เอาใจผมตอบอะไรอ่ะพี่
ถูกแล้วถูกแล้ว
ฮอนกฮูกตาโตบุยบุย
เออเจอมีพี่มาด้วยสนุกไหมมั้ย
อยากให้มาอีกครับผม เก่งขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้
อะไรต่ออะไรต่อ
มีของตั๊กจะอยู่ในห้องนี้
อืม
มีของผมจะอยู่ในห้องนี้นะฮะ พอตกดึกเสร็จปั๊บเราก็รู้แล้วเมียเนี่ยหลับอยู่เราก็จะลงมา ลงมาข้างล่างพี่
ฟังเขาดูเขาเล่นเดี๋ยวเขามาจ้องที่มึงก็ไม่ฟังไอ้ตั๊ก
ลงมาข้างล่าง
แล้วเมียอยู่ห้องนี้
เมียอยู่ในห้องนี้
พอเมีย
เมียนอนหลับเสร็จปุ๊บเราก็รู้แล้วเมียเราเนี่ยนอนหลับอยู่ ลงมาข้างล่างข้างล่าง
ของเราอยู่
ได้ดังใจกูมาก กูได้ดังใจกูมากเลย เฮ้ยจะมีใครทำกับกูไหมวะ เฮ้ยไม่มันหัวเริ่มหัวดีเลยเฮ้ยมึงเก่งขึ้นเยอะเลย แต่ว่าทีหลังให้กูเก่งก่อนด้วย ให้กูเก่งหน่อยมึงไม่ให้กูนั่นเลยไอ้กูมาเต็มเต็มมาเต็มข้อเลยไอ้เหี้ย
ไอ้นายแล้วเด็กๆยุ้งข้าวใครนับถือเขา
มาเต็มข้อเลย
ผู้บริหารยุ้งข้าวด้วย
แล้วเราไม่ใช่อย่างนี้นะมันอย่างนี้
เนี่ยเนี่ยมาคนจีนแก่ๆเลย
อะไรอ่ะ
แปลก
เอาไปเก็บมึงเชื่อมาไปเก็บมึงเอาไปเก็บ คือตอนนี้ผู้หญิงนะแบบไม่สนใจไม่ยุ่ง
เลิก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 
โอ้ยอย่างนี้
ไม่มีใครยุ่งแล้ว
เมียเขาไม่ชอบหรอกเชื่อพี่เถอะเมียเขาไม่ชอบหรอกไม่มีใครดีเกินเมียเราหรอกเวลาเราทุกข์เวลาเราสุขเวลาเราเข้าโรงพยาบาลเห็นไหมพี่เคยเข้าโรงพยาบาลครั้งหนึ่ง มีใครมาดูแล ก็มีแต่เมีย ถูกป่ะมีแต่เมียคอยมาดูแลเรามาเช็ดนั่นเช็ดนี่ มาเช็ดอวัยวะของเราทุกทุกส่วน
คนผู้หญิงคบกันใหม่ๆอ่ะบางคนก็รังเกียจ
ทุกคนเนี่ยไม่มีใครหรอกไม่มีใครลืมเมียได้หรอกจริง
เมียนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะพี่หม่ำ
ๆใช่ ที่สุดคือเมียนั่นแหละ
มองทำไมคะ
อ้าว คุณสวยก็ต้องมองสิครับ
มีปัญหาอะไรกับหนูหรือเปล่า
อะไรนะครับ
มีปัญหาอะไรกับหนูหรือเปล่า
แม่ถ้ามีปัญหาได้ไหมครับ
ถ้าพูดขนาดนี้หนูมานั่งนี่ลูก
โอ๊ย
นั่งกับพี่นั่
นั่งตรงนี้เหรอคะ
นั่งได้ไหมล่ะ
นั่งตรงนี้
ตรงนี้ดีกว่าครับผมเดี๋ยวจะมองไม่ดีไอ้หน่งเพิ่งโดนไปครับ ไอ้หน่งไอ้หน่งเพิ่งโดนไปจากการนี้เลย นี่ชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
อามี่ค่ะ
อามี่เหรอครับชื่อคล้องกับคนนี้เลยครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
นึกไม่ออก นึกไม่ออก
ไอ้บอกชื่อของทำไมอ่ะ
คือคือเล่นกับเล่นไปแล้วอ่ะพี่อามี่นะครับทำงานที่ไหนครับเนี่ย
อ๋ออยู่แถวนี้แหละค่ะแถวแถวบ้านพี่หม่ำแหละ
เหรอ อ๋อผมอยู่บางใหญ่คุณอยู่บางใหญ่เหรอครับ
ใกล้กันเลยค่ะเป็นเป็น
อยู่เวเกตป่ะ
เอฟ ซี พี่หม่ำมานานมากเลย
อ๋อเหรอ
แต่เรื่องผู้หญิงน้ำหม่ำคือน้ำหม่ำหยุดแล้ว
เล่น ซุปเปอร์หม่ำก็เล่นเล่นปกติแต่ว่าชิงร้อยก็ไม่เล่นแต่ซุปเปอร์หม่ำเล่นเล่นเป็นเล่นงานเป็นการแสดง
อ่าฮะ ฮะ
การแสดง
เล่นกันนี่ไม่เคยถูกเราต้องตัวนะผมไม่กล้ากลัวเขาจะว่าเราเป็นคน
อ่าฮะ
ลามกจกกระเปกไง
อ่า
แต่ผมรู้เลยว่าผู้หญิงน้องอาร์มี่เนี่ยสเปคไม่ใช่ตั๊กแต่สเปคตั๊กแหละ
อ่าใช่
ก็สเปคทุกคนแต่ว่าที่ชอบสุด ผมรู้เลย
ใคร
ใครคะ
ไอเด็กของมหัศจรรย์ของผม สมมุติถ้าไปเล่นงานคอนเสิร์ตเมียไม่ได้ไป แต่น้องอาร์มี่เนี่ยชอบพี่แจ๊ส
ถ้าเมียไม่
ใช่
เมียไม่ได้ไปกับเมียเมียไม่มีก็คนละเวลนะไป
เออ อ่ะ เอาเวลไหนอะว่ามา
แบบไปกรี๊ดหน้าเวทีเลย
ชอบนะแบบว่าจอมแต่พี่เห็นชอบจริงๆแต่ว่าเสียดายว่า มีเมียแล้ว
ถ้าอย่างนี้ไม่มีเมีย
เดินหน้าเต็มกำลังเลย
เดินหน้ายังไงอ่ะโชว์
อ่ะ
โชว์เลย
มีมีแฟนยังมีแฟนยัง
เดินหน้าอย่างใหญ่
ไม่มีค่ะโสด
โสดนะฮะถ้าขอ ขอไม่อยากจะใช้คำว่าขอเป็นแฟนได้ไหมเอาจริงๆถ้าแบบ
ได้ค่ะเพราะว่าโสดค่ะ
ถ้าพี่แบบขอแบบถ้าเอาจริงนะแบบไปคืนนี้คือพี่ยังไม่สะดวกจะคบแต่ว่าพี่ขอมาจำไว้ก่อนคือวันนี้ถ้าไปนอนห้องเนี่ยพี่ขอแบบ อ่ะพูดจากใจลูกผู้ชายเนี่ยพี่ขอขอทีหนึ่งอันนี้อันนี้พูดจริงๆนะอันนี้พูดจริง
ขอเลยนะ
ขอเอาขอเอาที
ขอเอา
ขอเอา
ขอ
ของ
เอา
เอาทีหนึ่ง
ง่ายแบบนี้เลยเหรอ
เอาอกเอาใจ
ไม่ไม่เพราะไม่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 ชอบที่แบบว่า
ขอเอาเลยเหรอ จริงป่ะ
พอไปห้องแล้วพอเขาไม่ยอมอย่างเงี้ย
เออ ฮะ
ยันสว่างเงี้ยบางทีมันก็รู้สึกแต่แต่ชอบไหมชอบคือเอาอยากเป็นผัวด้วยเลยให้เป็นเมียด้วยเลย
เออ คือขอเอาเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
โอ้ยเฮียมึงเอาอีก
อ่ะคุยคุย
ไม่มึงเป็น
อ่ะขอเอาคุยกับเขาเลยขอเอายังไงคุยกับเขานี่ เดินหน้าว่า
แหม โอ้โหเห็นตั้งแต่ต้นเลยดีนะพี่บอลถือกล้องไว้เนี่ย
เห็นตั้งแต่ต้นแล้วเห็นใบเห็นอะไรยัง
หนูพี่บอกหนูแล้วอย่าเล่นอย่าเล่น
เนี่ยเพราะมึงไอ้เฮียมุกเมื่อกู drop เลย ฮ่าฮ่าอยู่ดีเนี่ย
พี่บอกแล้วว่าพอแล้วพอแล้ว
แหม เห็นไหมกูบอกแล้วรายการนี้มันไว้ใจไม่ได้
เออน้ำหม่ำก็ห้ามน้ำหม่ำก็ห้าม
ไม่ไปไม่ได้เลย
โถ มึงเคยเชื่อกูสักครั้งไหมแจ๊ค ขอให้มึงเชื่อกูสักครั้งเถอะนะ ทุกอย่างจะ perfect
ป้ากูว่าผู้ใหญ่คนนี้คบไม่ได้หรอก เอาจริง
เอาเมื่อกี้จะบอกไงขอขอไปห้องอะไรบอกดิ
เออคอยเอาเขาอ่ะ
อะไรนะ
บอกเขาดิขอไปห้อง
มัน
อันนี้นี่ลองนี่กูก็กูก็สวยเหมือนน้องเขาเนี่ยมึงเอาเนี่ยมาพูดกูอย่างงี้มามามาพูดสิพูดพูดแบบเมื่อกี้
เออพูดสิ
มันเป็นมุกอันนี้มันเล่นมุกกัน
ไม่ใช่มุกพูดเรื่องจริง ให้มึงเชื่อพี่สักครั้งเถอะนะมึงจะได้ดี นั่นนั่นนั่น
นี่
มึงก็รู้นะแบบพูดอะไรก็ต้องเชื่ออยู่แล้ว
โอ้ยเหี้ย
โอเค
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ